เป็นจังได ได้จักร้อยมื้อนี่
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่รับ เออเอาสบายดีก่อน
ลงอีกหนึ่งเลย
เออสบายดีสบายดี
สบายดีน้องเอิญนะจ้า
โอ้ยกินยังกินอยู่บ่ของเย็นๆกินแต่น้ำ
อย่ากินแต่น้ำจะไปซื้อน้ำดิ
น้ำบ่ได้ซื้อมาได้เนาะ
อ้าวกินไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
บ่ได้ซื้อมานะ เอานี่ก็ได้นี่นี่นี่ของเย็นๆ
มาเลยมันดิ
เนาะ เฮ้ยของแซ่บเลยเลยเย็นๆนี่
ใช้ได้พอกับแม่นะ
ยังนี่นี่เรายังให้เรานี่แบ่งมาอยู่ซื้อมาเผื่อเราอยู่ ไป
มาให้เรากินเย็นๆประกันชนะของมึงนะ
เถอะ เออมันยังแล้ว พอนะ
อืม
ให้เราขึ้นเลย เจ็บคักเจ็บแน่แล้วอะไร
เงินเดือนเอากินหมูกระทะเลยค่ะ
กินหมูกระทะเลย
<laughs> อยาก
อ๋อ
เมื่อยๆนี่คิดอยาก
บ่แม่น ตัวเมื่อยเลย
เห็นได้ค่ะ
คิดเห็นยังก็อยากไปเบิด
เนาะ เมื่อยนี่นะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยน้ำเจ้านี่เออเออ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ป้าแต่เป็นตกดินแล้วพี่น้องเลย อ่าเจ้า อยู่ให้อยู่นะพี่น้องเลยหลังจากว่าบ่จิตเองมาแต่เวียก มาแต่งานเนาะ <laughs> เอาพี่น้องกราบสบายดีเด้อนะพ่อพี่น้องกราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน โอ้ย คำ คำได้ได้ คำได้ได้อันนี้ฮะ ยังไม่ทันขึ้นชอบ โอ้ยเนาะ ถึงเวลาแล้วล่ะลูกก้าถ่าผัวบ่นี่
บ่แล้ว
ฮะบ่ถ่าบ่
พอแล้ว ไม่ทานแล้ว
<laughs> เออ เป็นจังได ได้จักร้อยมื้อนี่
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่รับ เออเอาสบายดีก่อน
ลงอีกหนึ่งเลย
เออสบายดีสบายดี
สบายดีน้องเอิญนะจ้า
โอ้ยกินยังกินอยู่บ่ของเย็นๆกินแต่น้ำ
อย่ากินแต่น้ำจะไปซื้อน้ำดิ
น้ำบ่ได้ซื้อมาได้เนาะ
อ้าวกินไปซื้อไปซื้อไปซื้อ
บ่ได้ซื้อมานะ เอานี่ก็ได้นี่นี่นี่ของเย็นๆเนาะ
มาเลยมันดิ
เฮ้ยของแซ่บเลยเลยเย็นๆนี่
ใช้ได้พอกับแม่นะ
ยังนี่นี่เรายังให้เรานี่แบ่งมาอยู่ซื้อมาเผื่อเราอยู่ ไป
มาให้เรากินเย็นๆประกันชนะของมึงนะ
เถอะ เออมันยังแล้ว พอนะ
อืม
ให้เราขึ้นเลย
ขึ้นแล้วมั้ง
อืม
ขึ้นบ่
เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วจึงเอาให้เราเนาะ เอา
เต็มมันเลยค่ะ
เต็มมัดนี่ก่อนสิบัดนี้มีแต่สิเอาไปแช่น้ำแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นั่นแหละ
ป้อดกได้หลายดีนี่
สวยเลยเนาะลอยไปเพิ่นทอดอยู่แล้ว
อืม ลอยไปติ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า มื้อนดำพี่น้องเอ้ยสิมาแต่เช้ามื้อนี่ก็ มื้อน่ะบ่จิตหยุดเด้อพี่น้องเด้อเนาะหยุด หยุดอันน่ะดำนานี่แหละ
โอ้อีหนึ่งเนี้ย
เบิ่งน้ำเบิ่งในก่อนแล้วก็สิเล่นไป นั่นน้ำสักมื้อพี่น้องเอ้ย อ่าเป็น
เนี่ยเฮือแต่
คือแต่คือแตน
มันหากระหมนี่เลย วังสามโมงสี่โมงเลยป้าแห่งครับ
<laughs> ป้าเจ้าเนาะ พออยู่นี่เนาะ
เมยก็ต้องชู้
เอาสู่แน่เนาะ เอานั่นแหละก็สิบ่จิตบ่ได้อยู่นำมื้อนี้เพราะว่าแก้ข้าวนำมาแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็
มือต้องอยู่แล้ว
แม่นมื้อนี้อยู่ <laughs> มื้อนี้
บ่ได้ไปใส่ดอกเด้
อ่า นั่นแหละยังสินั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ยังสิได้ อ่า ดำ
นับมันดูในสไลด์นะ
น้ำกัน อยู่ดอกเนาะ
ให้มันถูกันเลย
อืม
นับมันดู นับ
เอ้า ให้คู่กันช่างอีก อืม
เอาพอหอดเช้านะ
โอ้ยให้ฮอตเช้าเลยเหรอ อืม
เห็นว่า
เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่า สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกพอได้นะเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว สิบเจ็ด อยู่แล้วได้หลายมัดเด้มานี่นะ
หลายอยู่
อืมพอแล้ว
นับดู
อ๋อนั่นก็สองสี่หกแปดสิบฮะ สองสี่หกแปดสิบสองสี่หก สิบหกมัด
สิบหกบ่
สาวอ่าสาวหกมัด
หกบ่
อืมอันยังหลายมัดอยู่อยู่ดอกมันคำแล้วไป
หก
เออ
นี่บ่
พอแล้วพอแล้วอืม
เท่าไหร่
สาวหก
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
โอ้ยังสี่มัด
สี่มา
คำได้ละเฮ้ย
นี่นะมันเดียว
เพื่อเชอีกเนาะ
ไม่ใช่ไม่กัน
พี่น้องก็คือสี นั่นนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งลกให้ก่อนสิ
ให้ยำหน้า
อืม
ยำให้ยำหน้าเนี่ย
ผ่อนยำให้ยำนาพี่น้องเอ้ย พากันลกก้าก่อนมาซั่น อืม
ยันบ่พอให้นั่นแหละ
เอ้ามันสิว่าเอาดำเบิดให้เนาะ ดำงานนี่สิ
แม่ละว่ามืดหั่นแหละแม่
เบิดนี่
อืม
โอ้คำน้ำพอกับเบิดให้อยู่ อืมแต่น้ำสิพออยู่บ่ล่ะ
จักมันเพิ่นนะ
อืม อืม
มัดนี้ก็พอละเฮือ
อืม
ไม่ใช่เอาชีมัดบ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะบ่ฮอดสิว่าเนาะเดี๋ยวก่อน กดเอา
เมื่อยแดด
เหงาแดดแม่นบ่
ยาวแดด
อืม อืม อืม
อีหนึ่งก็พออีหนึ่ง
อืม อึบเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเนาะ เอานั่นแหละพี่น้องเลย คือสีประมาณนี้แหละนกให้เพิ่น ฮ่าตัว ไม่ใช่ได้เอาไปเซอยู่ไร
ไปนับอยู่พูด
เป็นน้ำพ่นพร้อมอีกบ่ บรรยากาศค่ำๆเลยพี่น้องเลย เอาเอามืออื่นสิซอยน้ำเนาะมือนี่มืออื่นต้องซอยแน่นอนพี่น้องเลยมือนี่เพราะว่า ต้อง ต้องครบทีมและมืออื่นนี่เนาะ <laughs> เป็นได้หารมันคาดมาอยู่เสื้อค่อยนี่ คำถึงน้ำแห้งคักนั่นนะน้ำเรื่อยๆถุงนะ
มันถึงไหม
อ่า อ่า เอาจริงๆนะเป็นนั่นเฮ้ย เป็นนั่นนะ ถุงมือธรรมดาเฮานี่มาตัดเอา
ไปไป
ได้อยู่ อืมถอดทิมรถ
โอ้ฮอน
อืม ของมักของแซ่บปุ๊ดออกเจ็บเจือด้วยหาโป๊จักตัวหาเบิ่งด้วยหา
สองโต๊ะ
ฮะ
สองโต๊ะ
ปะ
ไป ขึ้นมานี่นะ
ผ่านก่อนแล้วจึงเอาขึ้นไป
โอ้อันนี้แม่ก็ห้าม
ปานี่เลยบ่เฮ้ย
อันนี้
ปานี่เลย
มือก็ยังสีดำ
อืม อ่าตัว
ห่อนเลย
ขาวปานี่แล้วบอด
บริขาวมันมันเลย ล้างมือกัน
ไปไหน นี่น้ำน้ำน้ำหันเด้ มาพี่น้องเอ้ย ก้ากับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าป้าคืองามแท้บ่จิตเพิ่นว่าเนาะ กะงามอยู่พี่น้องเอ้ยก้าก็ได้เนาะก้าก็งามอยู่ปีนี้
พอดำนี่แล้ว
อ่าแต่ แต่ว่ายังอยากช้าๆในเรื่อง อ่าน้ำเฮานี่แหละ คันบ่จิตซื้อน้ำมันมาพี่น้องเอ้ยซื้อน้ำมันมาดู จริงๆนะ มาสิหดให้
<coughs> โอ๊ยสมัครน้ำ
อืมสมัครน้ำสมัครใน อืม อืม
บวมหมดนี่
อืม เอามืออื่นที่สู่น้ำมืออื่นนี่ กินได้ของเย็นๆกินบ่ อืม
<coughs> สะหัวน้ำมัน
อืม
เจ็บเบิดแอว
เจ็บแอวบ่
เจ็บเบิด มือแหละ
<laughs> มือเด็กนี่นี่เด้มือเด็กเนาะ กะนี่นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ไปถิ่ม อยู่ในน้ำ
ตัวนี้เด้
เอาขึ้นเตียงมาแล้วเอาขึ้นในพ่อกับแม่
ตัวนี้ ของกินเครื่องนี้อย่างวะนี่
จักมู
<laughs> อ่าเบิ่งเบิ่งมาห้อยไว้นี่ เบิ่งดู
เอ้ามันก็ละลายมาแล้วก็เลยนะ
ไปเบิ่งใช่
ให้พ่อกับแม่ก่อน
เอาขึ้นให้พ่อกับแม่ก่อนแป๊บนึงใช่
ขณะนี้มันสีละลายแล้ว
แม่นบ่ อึบอ่าเอาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศค่ำๆเด้อนี่มึงแน่พี่น้องก้าน่ะงามงามมึงแน่ก้าน่ะเขียวอุ่มหมดเนาะ พุ่นทางนี้ก็ จูดคอนไฟกระดุกกลัว เข้าตลาดอยู่พี่น้องจักสิชื่อหยังนะ ว่าแล้วก็ได้ เนี่ยอยู่ในกินก็ได้พี่น้องเอ้ย จักสิกินหยังมาซั่น พอดีซื้อผลไม้มาพร้อมพี่น้องเอ้ย หมักเงาะ คิดดีก็คือ ผักกาดขาว ผักกาดขาวกับบะนา อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยจ้ำเจียวลวกผักจ้ำเจียว คงขึ้นได้ เฮ้ย โอ้ยคอนแท้น่ะ
ที่ไหนชื่อ
หื เห็นบอกกระแลมเด้อ อ่ะแบ่งให้พ่อพ่อ กระแลมน้ำ มาให้พ่อก่อนนะ นี่นี่กระแลม ไป จะเอาสบายดี สบายดีเด้อ เอา
ได้ดี
ฮ้อนแท้น่ะ
ห่อนเลย
ฮ้อนแล้วจูไผ่เนาะ บัดงัวบัด ให้งัวพี่น้องเอ้ยก็สิบานี่ เออ จูไผ่ให้งัวว่าซั่น มื่นลุยพี่น้องเอ้ยมื่นนี่ ฮ้อนแล้ว อืม มา เอาไปเอาก้า เซกันเลยพี่น้องเอ้ย เออเจ้า เนี่ยนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มานำกัน เดี๋ยวมื้ออื่น โซฝีมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ว่านำกันอยู่บ่า อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ค่อยไปเวียกว่ามื้อนี้ สามีนายเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวจะไปเวียกก่อนก็ได้ เดี๋ยวอันน่ะ มื้ออื่นจึงหยุด <laughs> อ่าเด้อ จึงได้แซ่บบ่ อืม
มานอนแล้ว
ห่วง <laughs> ไม่ต้องห่วงห่วงไว้ก่อนเย็นบ่มีแห้งบ่ อืม
พังมาก นี่แหละ
มันแดดเนาะบนขังก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ลูกมือเดียวก็ถือว่ากว้างเติบนี่เนาะมึงนี่ ได้หลายเติบ ป้ามีแห้งด้วยเนาะ นี่นี่มีอยู่กินรถ เนาะ อืม
มาให้แล้ว
เอาจับกล้องหันอืมมา จับกล้อง ห่อนที่เคย
ตัดปลายมันก็
ตัดไปก่อนบ่ เบิ้งมานี่เบิ้งเอาผ้าเอาลงมาข้างใน
ทำอะไรที่นี่
ให้มีมีดก็อยู่นี่บ่เฮ้ย
เรื่องมัน
ต้องตัดปาก
เอาผ้าลงตัดไม้
ทำแล้วจะคุณจะคุมชื่อได้มีมีแต่
ชื่อยัง
สิประกาศข่าว
เอาก็
สิประกาศ
ชื่อแนวกินกันเลย
อืม
ชื่อประกาศข่าวไว้ซะ
ชื่อประกาศข่าวมาต้มกินกับเจมเจียว อืม
อืมความแบบเพียงไง
อืม ปัญหาก้าก่อน
จัดแข่งต้น
สั่นอยู่บ่นี่
อืม
กล้าสั่นดิ กล้าสั่นมาตัดสั่นเนาะ มาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ ดุนน้ำกัน มืออื่น น้ำเฮาสิพอหรือบ่พอ อืม
พอพอแล้ว
อืม
พอแล้ว
น้ำอะไร
ไหนวะ
ออกไปข้างนอกนะ คนดำได้หลายพี่น้องเอ้ยดำให้ดำหน้านะ
ในบ้านน่ะแล้วนะ แถวบ้าน
ทางแถวบ้านนาเด้บนคุ้งนะป้าเด้อเด้อไปเลยสิแล้วแหละ
อืม มันทำไปหกปีละ
หกโมงปลายได้พี่น้องเอ้ยนี่
มา
หกโมงปลายแล้ว มารับ
อืม
รับเพิ่นก่อนว่ะ
อืม
อ่า
ตัดกันละ
มาหนึ่งเพิ่น
นอนจะกำมือสองโกเลย
นอนตะกร้าเพิ่นมือดิ
เต็งมัดกานะ
คนบ่ขึ้นมันก็บ่ขึ้นได้เนาะ
อืมอืม
เฮ้เฮ้เฮ้
อะไรเนาะ
อืม
อืม มือพี่น้อง
เออมาก็ได้
เจ็บมันมือ
เจ็บมือบ่ ใส่ถุงมืออยู่
บวมมันเอาไปน้องเลย เพราะว่ามือแรกเนาะ
มือเด็ก
มือแรกที่ว่า ลาย
ธรรมดา
แม่ จะได้มันก็ชินเนาะ
ธรรมดาของมือเด็กพี่น้องเลย
ไผก็เป็นกันดิ
<laughs> ไปก็เป็นคือกันมือเด็ก
อามาก็เชียร์ขึ้นเอง
เห็นบ่ เอาขึ้นไปเดียวไปนับ นับก้าเลยเนาะ มา ได้หลายทำได้
อารมณ์ที่มันจึงได้ลาย ลมรถมันจึงได้ลายว่ะ ไปเอาตะกร้าแช่น้ำก็เนาะพี่น้องเพราะว่า อย่าหักมันตาย
ต้องแช่น้ำก่อนเพราะว่า
แมน
มันบ่มีน้ำดิ
หน้าของบ่มีน้ำ ปึ๊บเฮ้ยเจ็บหมดแข้งขาพี่น้องเอ้ย
เจ็บหมด
<laughs>
ชีวิตแข้งขา
แมน
อ้าวเหมือนแรง มือนี่รับปานยังนี่เนาะ
โอ้ยมืออื่นยัง
แรงสิ
<laughs> ตอนแรกนี่แหละ
เมื่อกระเจ็บคักปานยังนี่เนาะ
โอ้ย
เจ็บคักเจ็บแน่แล้ว
เงินเดือนเอากินหมูกระทะเลยค่ะ
กินหมูกระทะเลย
<laughs> อยาก เมื่อยๆนี่คิดอยาก
บ่แม่น ตัวมือ
เป็นไงจ้ะ
ที่เห็นก็อยากไปเบิด
เนาะ เมื่อยนี่แหละอยาก
เนาะ เดี๋ยวให้ได้นะ
ว้าย
เดี๋ยวให้ได้นะพาไปกิน
พอมีแฮง
อืม
<laughs> ดมกินมันก็พอมีแฮงจริง
มาไปนี่ไปทางไหนล่ะบนเสน้ำ
ขึ้นไปทางพุ่นขึ้นทางพุ่น
พี่คนบ่
แมน มาทางนี้
เอาไหมนึง
เชี่ยไหมหนึ่ง เดี๋ยวมาทางนี้นะ เห็นบ่เนี่ย
ลงนี่บ่
ลงนี่ เห็นบ่ทางพอไปนะคอยแล้วการคิด รถ มื่น ได้ดำเนาะพี่น้อง
ว่ากันอีกเชื่อพี่น้อง
โดย นะรถมามาสิอันนั้นถือเอาดอก
มันเต็มเลยอ่ะ
พอเห็นยังนะ แล้วจุดอันนั้นไหม ต่อไหม
เอาจุดต่อไหม
มืออื่นสีดำให้นี่หรือว่าให้ต่อหน้านี่ป่ะ โอ้ใหญ่เติบ จะว่าแล้วบ่
บ่ได้หรอกมืออื่นน่ะ ยังไวที่สุดน่ะสองมือยังสร้างน่ะสามมือ
โอ้ อย่าช้าเจ้าก็ได้ ไว้เนี่ยให้แล้วไว้
ก็ยังเห็นไข่ดำนะ
เห็นอะไร
โอ้
นอนขี้ตมบ่ ยาแล้วคุณนะ แล้วล่ะ ให้หนึ่งกับ ของหนึ่งปุ๊
ไว้เนาะ
มื่นแล้วละให้เท่านั้นนะแบะนึงนะ
เนาะจะอ่อนเป็นมีน้ำด้วยเนาะ
อ้าวนำ ห้วยอันนั้นห้องเพิ่นอยู่ไกลวะ
หน้าแบบ
เพิ่นเนาะพี่น้องนายหยา
หน้าแบบมีน้ำ ทาง
ผมมีน้ำ อ๋อความเด็ดมานี่ กลมโลกกากันจนว่าสีวินหัววะ มุบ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 อยู่หัวก็ได้
เออมาเล่นนอนนอน
พลึกดอกว่าความแดดนะ
ยังได้ไปไหนนี่บ่
แม่นั่นแหละ เกือบมาห้าสิบยูเองดอก
คือไฟลงได้บ่นี่
บ่ได้ดอก
คือเกือบพอไหว
นี่เนาะพี่น้องที่ว่าลกมานี่ ลกมานี่เนาะพี่น้องเนาะ
ลงนี่บ่
ลืมเอาตอกมา
เดี๋ยว
มันขาดด้วยนะ
ยังไม่เนาะ
มือเขาจังนั้นเนาะ
อืมมา พี่น้องเอ้ย โอ้นับเลยเหรอ
นับแล้วจ้ะ
มาอ่ะพี่น้องเอ้ย ว่าชีจังใดเด้อพี่น้องเด้อ คุณหอมผักสิเงงเด้เนาะ
โอ้ยบักละลายนึง
แม่นบ่ พอพี่น้องฟังเสียงเด้อได้ยินอยู่บ่นี่ เสียงเขียดห้องแอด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 อยู่
ธรรมดาอย่าง
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ อันนี้สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด สี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบ ห้า เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าร้อยน้ำเจ้านี่เออเออ
นี่บอก ร้อยเนาะ
อืม
หนึ่งสอง สี่หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสิบสาม
ร้อยสามสิบสองมัด
แม่
อืม
สามสิบสาม หน่อยสามสิบสาม
แม่นบ่ ร้อยสามสิบสามมัดพี่น้องเลย
สุดยอด
โอ้ยเก่งอยู่ดิ
สู้ชีวิต
เก่งอยู่ดีเนาะ เก่งจริง
ปีกายนี่เธอให้หนึ่งเท่าไรใช้เท่าไรนะ
โอ้ให้นี่มันบ่จัก สองสามมื้อจังได้ ให้นี่นะ
โอ้ก็จื้อไว้แล้วเนาะ
เอ่อก้าใหญ่กับก้าน้อยมันบ่คือกันเด้ เอากินเด้อเอากินเด้อ
กินไหม บ่เอาอิ่มเลย
อิ่มเลย
กินเลย
ยังจะมาฮ้อนแฮง
หอนอยู่ตอนนี้บ่หอน
อืม เออเจ้าพี่น้องเอ้ย เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อทำ
เมื่อค่ำ เปิดห้านก็อยากสีค่ำๆอีกอยู่มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เมื่อเปิดเอาตอนค่ำ คือเอาแน่แหละเนาะพ่อพี่น้อง จังใดก็ได้มื้อนี้เด้อเนาะ หามาแต่เวียก <laughs> มื้ออื่นก็ขอหยุดงานก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนึง จักมื้อจักไหลแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเนาะ แต่ก็ออกไปรับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอีก
เขานอน
ฮะ
พอเราเฮ็ดอูให้วะ
พอ
ตอนพักเอา
เฮ็ดอูให้
แล้วเฮ็ดให้ลูกไผ่แล้วอะ
เฮ็ดอู เฮ็ดอูอยู่ห่มขามนะ
นอนหรอก
เมื่อยดิ นอนก่อนนะพ่อ นี่เด้พี่น้องให้นี่ได้ห้าสิลามมืออื่น ทั้ง ทั้งดูดพร้อมแล้วมืออื่น
หน้าก็ไม่ได้ลายบันไดเนาะของเมื่อย
ไม่ได้ลายนะ
คักเลยนะ
นี่นี่สิบอก มีเงิน มีเงินนี่รุดรุดพี่น้องเอ้ยรุดลงไปอีก แล้วก็สิว่านเอาแล้วบัดนี้ได้อันนี้มันยังว่านบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามัน นาเฮา แบบ
มาลบ
แม่นแม่นแม่น มันมัน มันบ่แม่นนา ล่างนาอ่างนาทาม มันมีหญ้าบัดนี้คันว่าเฮารุดน่ะเออ น้ำขังโอ้คักกว่าหยังพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วไฟเนี่ย
แต่นี้จะพาไปเนาะ <laughs> เอา ไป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  เก็บเครื่องเก็บของบัดนี้ก็ได้ มีเสียงอยู่ ทั้งเสียงทั้งฟ้า
มีด้วยค่ะ
อืม นี่เอาเด้อเอาบ่มีนะ มืดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ตะเว้นค่ำแรงแล้ว
เอ้ย มาค่ะ หายใจลึกก่อน
อืม ไป พี่น้องเอ๋ยค่ำแล้วเสียงแมง เสียงแมงกะเรหรือว่าแมงจักจั่นใหญ่เอิ้น แมงจักจั่นใจห้องเนาะ กะเรกะเรกะเร
แม่ยังไงอยู่
แมงกะเร
แล้วก็
จักจั่นห้อง
เออหูยินจะว่าอะไร
แมงแมงกะเร เจ้าเอิ้นคือกันว่าแมงกะเรนะ กะเร
คุณคนหน้าจะมาไหวละ
ฉันบ่ไหว เอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้เด้อห่านลืมได้มาบัดนี้บัดชุดเมื่อว่าพ่อบอกให้ซื้อตีนเลาะ มื้ออื่นพุ่นแหละสิซื้อมา
มาเลย คักอันนี้นะ
อืมเนาะพุ่น
งามกว่าไห่ตัวนั้นอีกก็
งามงามงาม
กว่าขี้ฝุ่นหลายเด้พอแล้วชะ
อืม กี่พุ่นหลายตัวนี้
เมื่อเที่ยวคุณด้วย
<laughs> เออ ไปได้ป่ะเฮ้ยเขาเหยียบกันเนาะ บ่ได้บ่ได้ เหยียบลงก่อน อ่าไปเลย อืม อืม เอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ เอฟ ซี บัดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้โอพอละ
นี่บ่นอนเป็นนอน
มาเป็นเนาะ
<laughs> มีหอดตุงหอดเตียงอีกเนาะ
พอแล้วออก
โอเคพี่น้องเอ้ย